นำสวดบทสรรเสริญพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิม นำโมไต่ซื่อไต๋ปุย กิวโก้งกิวหลั่ง กวงไต้เหล่งก้ำ กวงซื้ออิมผอสัก นำโมไต่ซื่อไต๋ปุย กิวโก้งกิวหลั่ง กวงไต้เหล่งก้ำ กวงซื้ออิมผอสัก นำโมไต่ซื่อไต๋ปุย กิวโก้งกิวหลั่ง กวงไต้เหล่งก้ำ กวงซื้ออิมผอสัก นำโมฮุก นำโมหวบ นำโมเจง นำโมกิวโก้งกิวหลั่ง กวงซื้ออิมผอสัก ทั่งจี้โตโอม เกียล้อฮวดโต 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 หลอเกียฮวดโต หลอเกียฮวดโต ซาผออ เทียงหลอซิง ตีหลอซิง นั่งลีหลัง หลังลีซิง เจียกเฉียกใจเอียงห้วยอุยติง นำโมมออปอเยปอหลอบิ๊ก ให้สวดแบบนี้เก้าจบในทุกๆวัน เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวของทุกคนทุกท่าน อนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุ